สวัสดีครับพบกับช่องเกษตรอินดี้วิถีชนบทนะครับผมอันนี้มาพบพ้อกับน้องทวีทรัพย์นะครับผม อันนี้นะครับน้องทวีทรัพย์ผู้ใดได้ตามติดตามพัฒนาการกสิเบิ่งย้อนหลังได้นะครับอันนี้น้องทวีทรัพย์นะครับ น้องทวีทรัพย์นี่เป็นงัว เอฟ สอง นะครับผมเป็นงัว เอฟ สอง เป็นลูกของRUDOLPH แปดห้าหนึ่งนะครับRUDOLPH แปดห้าหนึ่งแล้วก็แม่เขานี่เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับแม่เขาเป็น เอฟ หนึ่ง เป็นลูกของลูฟัดสามสามสามนะครับ ลูฟัดสามสามสามอันนี้เกิดสิบสี่ อ่าสิบสี่เมษายนนี่ได้อายุครบเจ็ดเดือนเต็มนะครับนี่ อายุครบเจ็ดเดือนเต็มนะครับผม เดี๋ยวลูกไปกินยากันไปไป กินยากันไป อันนี้ก็คือครบเจ็ดเดือนเต็มนะครับผม อันนี้เจ็ดเดือนเต็มนะครับ แผ่นหลังค่อนข้างกว้างนะครับหนังหนานะครับผมเล็มหญ้าเก่งกินเก่งนะครับผม เนี่ยนะครับผมอ่ะถอยหลังก็ลูกไป ไปเล็มหญ้าก็เร็วอย่าเพิ่งมาหยอกพ่อไป นั่นทีละมักหยอกนะครับผมนี่ ถอยหลัง กินหญ้าให้เบิ่งก่อนอย่ามาหยอก ไม่แสตีเด้ ให้กินหญ้าให้เบิ่งก่อนนี่อันนี้น้องทวีทรัพย์นะครับเจ็ดเดือนเต็มนะครับผมนี่ เอา นี่นะครับผม นั่น ก็ให้ถอยไปไปทั้งพุ่นไป ไปลูกไปถอยไป ถอยไปอันนี้ก็สิติดโบสถ์เนาะครับเนาะ นี่ติดโบสถ์นะครับผม แม่เขากะ ติดโบสถ์คือกันนะครับผมแม่เขาก็เป็นสีโบสถ์ยายเขาก็เป็นลูกผสมฮินดูบราซิลนะครับผมที่ค่อนข้างที่สิโตใหญ่และก็กล้ามเนื้อดีนะครับยายเขาแม่เขาก็เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับผมพ่อลูฟัดเขาเองก็เป็น เอฟ สอง พ่อRUDOLPH แปดห้าหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมน้องทวีทรัพย์อายุเจ็ดเดือนเต็มนะครับผม อันนี้โตด้วยหญ้าทั้งเบิดเลยนะครับผมโตด้วยหญ้านะครับผม บ่ได้บ่ได้ให้กินหัวอาหารนะครับผม อันนี้ก็เลี้ยงแบบธรรมศาสตร์เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เล่มกินหญ้าจังซี่นะครับผม อันนี้ก็เจ็ดเดือนเต็มครับผมวันที่สิบสี่เมษายนนี่ก็เจ็ดเดือนเต็มนะครับเมื่อนี้ถ่ายทำวันที่สิบ สิบแปดเมษายนนะครับผม นี่นะครับผม คัน คันเฮา อ่าอัดอาหารแน่ก็จะจะอ้วนก็หนีนะครับอาจจะเพิ่มอาหารแน่นะครับอันนี้เฮาให้กินแต่หญ้ากับนมแม่นะครับผม นี่นะครับน้องทวีทรัพย์นะครับ ลักษณะดีนะครับ ผมว่าลักษณะดี ตะหนอกกระตรงดีนะครับ เพื่อผู้ใดได้เป็นแนวทางนะครับ ในการพัฒนานะครับผม ในการพัฒนาสายพันธุ์นะครับผม คันเฮา อันนี้ก็ใส่แยกเพศนะครับ น้ำเชื้อแยกเพศ ใส่แยกเพศโอกาสออกมาก็เป็นตัวแม่มันก็สูงครับ มันก็สามารถพัฒนาต่อยอดไปต่อได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าคัน คันเป็นร่วมเพศเฮาก็ต้องลุ้น คันเป็นตัวแม่เฮาก็โอเคได้พัฒนาต่อ คันเป็นตัวผู้เฮาก็ต้อง ต้องเสียเวลาในการพัฒนา คันเฮาสิเลี้ยงพัฒนานะครับผม หมายถึงเลี้ยงพัฒนา แต่ก็ต้องลงทุนแหน่ เพราะว่าน้ำเชื้อแยกเพศซุมื้อนี้ก็แพงนะครับ ก็ประมาณ ห้าพัน พู้นล่ะครับ บวกลบเนาะ แล้วแต่ แล้วแต่โต สี่พัน ห้าพัน หกพัน แล้วแต่โตนะครับผม อันนี้ก็คือการลงทุนนะครับ ต้อง ต้องลงทุนเนี่ยนะครับ เนี่ยสิมาหาแต่หยอกคนนะครับผมนี่ สิหยอกให้ได้นะครับผม สิมาหยอกหยังแท้ กินหญ้าไปลูก เออ นี่ครับ นี่นะครับ เล็มเก่งครับ เล็มหญ้าเก่งครับ เล็มเก่งกินเก่งครับนี่ เหลืออันนี้ก็เหลือตีเบอร์นะครับผมก็เดี๋ยวนัด นัดหมอเขามาตีเบอร์นะครับ ส่งจดทะเบียนทำใบประวัติเนาะครับเนาะ ก็สิได้พัฒนาต่อไปนะครับ สายเลือด <coughs> ครับ สิได้พัฒนาไปก็สิได้เข้าไปไกลเลือดลอยเนาะครับเนาะ สำหรับคนทุนน้อยนะครับก็พัฒนาเอาแบบผมนี่นะครับ ทุนน้อยแบบผมก็พัฒนาเอานะครับ แต่ผู้ใดทุนหลายก็ซื้อเลยก็ได้ครับผมเลือดร้อยจั่งซี้ครับ แต่ผมว่าแบบนี้มันม่วน <laughs> ได้พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ มันม่วน มันได้ ได้เลี้ยงได้เบิ่งได้เห็นไปนะครับ นี่นะครับ นี่ลูก นี่นะครับผม ทวีทรัพย์ ทวีทรัพย์ลูก อ่า สิไปแล้วครับ ไปญาติกิน ไปญาติกินใบสมพอ กินบ่ล่ะ บ่กินอีกละ เล็มหญ้าไปลูกไป นี่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรอินดี้วิถีชนบทให้ผมในเด้อครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับผม อ่า เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับผม <laughs> โอ้ย โอกาสหน้านะครับผม เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับ